ไม่เลยเนาะ ครับ อ่าก็ขอเจริญพรโยมโตโต้ วันนี้โยมโตโต้อยากจะให้หลวงพ่อ ได้เล่าถึงเรื่อง ของวังทะลุในการบวชนาคช้าง และในส่วนของการบวชนาคช้าง หลวงพ่อก็เลยอยากจะสมมุติสักอย่างหนึ่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาว่า ตอนนี้เรากำลังเป่าแคน ให้คนลำมะมดลำมอ ทั้งที่คนนั้นไม่มีมะมดไม่มีมออยู่ในตัวเลยเขาจะลำเป็นไหม ข้อที่หนึ่ง หรือเป่าแคนให้คนที่รำบวงสรวงพญานาค คนนั้นไม่มีองค์พญานาคในตัวเขาเลยเขาจะลำได้ไหม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนรำไม่เป็นรำเป็น หนึ่งรำไปแบบสนุกสนาน เป็นตรุษ สนุกสนานเพลิดเพลินก็รำได้ รำตามจังหวะเพลงก็รำได้ แต่รำแบบองค์เข้าจริงๆเนี่ยมันใช่ไหม คือการคิด เพราะฉะนั้น นี่หลวงพ่อปอความคิด และพระสงฆ์ที่มาทำตรงนั้น มีความรู้เรื่องนี้ขนาดมากน้อยแค่ไหนอย่างไร คนที่มาสนับสนุนเรื่องเงินทองก็ตาม มีความเข้าใจเรื่องมะมด พญานาคมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นี่คือหลวงพ่อคิดนะ มันแค่ไหนอย่างไร นี้ที่รูดพูดถึงเรื่องวังทะลุดอนบวช พระพุทธศาสนาและอุปมาเอามาจากประเทศอินเดีย และสมัยพุทธกาลหรือสมัยก่อนโน้นเนี่ย ที่ไหนก็ไม่มีโบสถ์ ตรงนี้เมื่อรับพระพุทธศาสนาเข้ามา มีแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันเขาสมมติเปรียบเสมือนแม่น้ำอโนมานาที ที่มาไหลมันมาบรรจบกัน ที่พระพุทธเจ้านั้นขี่ม้าไปบวช ที่มีนายชนะเสด็จตาม พระเจ้าบวชที่นั่นตรงนี้ก็เหมือนกัน ลูกหลานเรามีช้างก็ขี่ช้างไปบวช โดยสมมติตรงนั้นเป็นเหมือนแม่น้ำอโนมานาทีหรือดอนบวช ในสมัยพุทธกาล หลายองค์ได้เป็นอุปชาเพราะดอนบวชตรงนี้สมัยในอดีตกาล ชาวจังหวัดสุรินทร์องค์กรเขาก็เคยได้เป็นมาบวชที่นี่หลวงพ่อทุมสมพระมาบวชที่นี่ หลวงพ่อเทิงหลวงพ่อพระจุมพลวันละก็บวชที่นี่ อำเภอองค์แรกของชุมพลบุรี นั่นคือโบราณ ทีนี้ว่าการบวช ในพุทธศาสนาค่อยนับถือสองอย่างก็คือการปฏิบัติตามกับการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเรียกว่าอามิสบูชา มิสบูชาก็คือการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ดังนั้นโบราณก่อนจะบวชเนี่ยก็จะมีการ ทำดินประสิวดินบึก เป็นบั้งไฟเป็นตะไล ว่าบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน บั้งไฟตะไลก็คือดอกไม้ธูปเทียนเป็นบั้งไฟ เรียกว่าอามิสบูชา สองปฏิบัติบูชา บูชาด้วยการปฏิบัติธรรมก็เอาลูกหลานไปบวช มีช้างมาร่วมแห่ร่วมขบวน บริเวณนอกนั้นก็คือทางล่างเข้ามาก็มีดอน มีหาดขี้ควายที่ คนทางฝั่งทิศใต้ตั้งแต่อำเภอสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์ขวาวสุรินทร์ปัจจุบันจอมพระ ศรีขอทั้งนู้นน่ะสนมต่างๆมาบวชมารอที่นี่ สตึกบ้านด่าน พยัคฆ์เกษตรสุวรรณภูมิมาที่นี่ และกองคาราวานวัวควาย มาหาปลาในหน้าแล้งฝึกลูกช้างที่คลองได้มาใหม่อยู่แถวกุดห้างความเป็นมามันละเอียดมากกว่านั้นเยอะนะ จึงมีขี้ควายมากกว่าที่ว่าหาดขี้ควายมีบ่อเกลือมีบ่อน้ำจันทร์อยู่ฝั่งนู้น มาบวชที่นี่พร้อมกันทั้งหมด จึงบวชในวันมาฆะวันวิสาขะ เพ็ญเดือนหก พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เป็นหนึ่งเดียว มาถึงปัจจุบัน และก่อนจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีนี้เขาสร้างมาหลายชั่วอายุคน และจะมาจบลงในรุ่นเราใช่หรือไม่ อยากให้ทุกคนทบทวน ที่ทำทำไปแล้วมันทำคืออะไร หมายถึงอะไร เพราะว่าเป่าแคนในคนไม่มีองค์แถนองค์มามดลำหรือไม่ ให้แนวคิดนะ นี่คือการบวชและบวชในวันนี้วันวิสาขะเนี่ยอานิสงส์มากอานิสงส์มาก เพราะได้ปฏิบัติพระพุทธเจ้าตามพระพุทธเจ้าวันวิสาขโลกยูเนสโกขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วตอนนี้นะ แต่กลางได้ และเคยจะขอเป็นมรดกโลกหลายครั้งแล้วตั้งแต่ที่การ อัชรามาอยู่ เขาเป็นอธิการใหม่ๆ แต่หลังจากนั้น เมื่อคิดอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วการบวชก็เยอะ เรียนทีก็เยอะ และรักษามาเป็นเวลาช้านาน แต่เอาความคิดส่วนตนมาทำเพื่อทำลาย หรือไม่ ฝากถามคืนนะฝากถามคืนอยากให้คนทบทวน ทำไมงานบวชนางช้างไม่ได้ถอยลงถอยลงถอยลง คิดได้แล้วหรือยัง ที่บรรพชนต้นตระกูลเราอุตส่าห์สั่งสมมาทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติโยม มาหลายชั่วชีวิตคน และมาจบลงในรุ่นของเรา จะไม่หวนคืนจะไม่คิดกลับคืนบ้างเลย เหมือนหลวงพ่อพูดว่าใช่หรือไม่ที่เราปอแคนคนไม่มีองค์มามดลำมันคงใช่หรือไม่ นี่คือความคิดเลย ไอ้หลวงพ่อก็เป็นห่วงกลัวจะล้มหลวงพ่อก็เลยว่าทางนั้นต่อไปนี้ ปีไหนมีแปดสองหนหลวงพ่อจะทำเองเพื่อเพื่อจำลองไว้ถ้ามันล้มเมื่อไหร่หลวงพ่อพร้อมจะรับไว้ หลวงพ่อก้าวลงมาหลวงพ่อจะไม่กลับเข้าไปอีก คือหลวงพ่อคิด วังทะลุมีความหมายไม่มีความหมายแน่นอนทุกที่มีความหมาย ทั้งวังทะลุทั้งหาดขี้ควายทั้งกุดห้างทั้ง ท่าด่านทั้งพงเปาทั้งกุดตลาด โนนกำพร้า บ้านด่านมีที่มาทั้งหมด และเป็นเส้นทางช้างเผือกจากจำปาสักวัดพระภู สระกำแพงใหญ่ มาถึงปราสาทบัวตูม พนมรุ้งไปถึงนู่นพิมาย ปราสาทที่อำเภอโนนสูง ไปสู่อยุธยาสมัยนั้น ทำไมต้องมาจบลงสมัยรุ่นเรายังมีชีวิตอยู่ ได้เห็นงานบวชนาคช้างเป็นร้อยๆต้องมาจบลงไม่เหลือไม่ถึงสิบ ทำอะไร ทำอะไรไว้ ลูกหลานตากลางมีความคิดหรือไม่ หรือเป็นเพราะว่ามีเงินทำอะไรก็ได้ เป่าแคนเป็นเป่ายังไงก็ได้ เป่าแล้ว คนทรง เขารำได้ไหม นั่นคือความคิดหลวงพ่อฝาก หลวงพ่อฝาก อานิสงส์มีไหมมีแน่นอนเพราะในวันวิสาขบูชาวิสาขปุณณมี ตกในยูเนสโกประกาศเป็นมรดกวันสำคัญของโลกแล้ว แต่บ้านเรากำลังถอยลงถอยลง นั่นคือแนวคิด เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ทุกคนตื่นได้แล้วหรือยัง ฟื้นได้แล้วหรือยัง หรือจะเป็นเหมือนประเทศเขมรกุนเขมร หรือเป็นประเทศลาวอยากได้รถไฟความเร็วสูง แล้วเอาโรงไฟฟ้าไปประกันเอาถ่านหินไปประกัน <laughs> สุดท้ายความเป็นลาวอยู่ที่ไหน ถูกว่าไล่ที่ไล่ทางมาหมดแล้ว ประเทศไทยตรงนี้จะเป็นเหมือนกันหรือไม่วังทะลุเป็นเหมือนกันหรือไม่ นั่นคือข้อฝาก เขาพระวิหารเคยมีคนไปท่องเที่ยวปัจจุบันได้ไปแล้วเป็นอะไร ระดับประเทศระดับโลก ระดับชุมชนเราคืออะไร ศูนย์คด จันลมเก่า ของใครเป็นอย่างไร ปัจจุบันชาวบ้านมีสิทธิ์ หรือไม่แม้กระทั่งรักษาธรรมประเพณี ความเป็นดั้งเดิม รักษาได้หรือไม่อย่างไร ฝากเป็นแนวคิดด้วยนี่ส่งตัวนี้ว่าไม่ได้โจมตีใครไม่ได้ว่าใครนะ อยากให้ทุกคนคิดทบทวน ทบทวน ยังมีเยอะ ยังมีเยอะแต่การก็ได้รับ มรดกโลกวันวิสาขาโลกก็ได้ถ้าจะทำ แต่ก็ทำยังทำไม่ได้หรอก ทุกอย่างมันต้องรอการเวลาอีก คือว่าบาปกรรมบาปบุญคุณโทษเวรกรรม ต้องรอจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วแต่แล้วแต่นะแล้วแต่ ผู้ฝากตัวโตไว้ว่าการท่องเที่ยวก็อยากจะได้งาน วัฒนธรรมก็อยากจะมีงาน ทุกคนอยากจะได้งาน แต่บนความอยากได้ เหมือนหลวงพ่อพูดว่าเป่าแคนให้คนไม่มีองค์ลำจะลำไหม เป่าแคนให้คนไม่มีมะมด ลำเนี่ยเขาจะลำจะเข้าไหม ใช่หรือไม่ นี่คือคำถาม อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ว่า ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อันนี้ก็ไปประชุมที่อบต.กระโพก็เหมือนกัน ก็ได้แค่นั้นเลยได้แค่ประชุมนั้นเลย ยังไงพ่อผู้นำไม่มาประชุม หัวโจกโจกไม่มาประชุม ที่ลูกน้องมาประชุมอย่างเช่นนายกอบตไม่มาประชุมปลัดอบตไม่มาประชุมกำนันไม่เข้าร่วมประชุม มันจะไปได้อย่างไร ก็จบเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกัน คนรู้เรื่องคือใคร เขาเป็นใครไปอยู่ที่ไหน เห็นว่ามีเงินแล้วจะทำได้ทำได้มันใช่หรือไม่ เป่าแคนเป็นก็จะเป่าให้คนเล่นมามดได้เป่าสีซอเป็นก็จะเป่าเล่นสีซอคนละมามดได้ มันจำได้มันใช่หรือไม่ถาม หลวงพ่อฝากคำถามนี่ก็คือส่วนอานิสงส์นี่มีแน่นอน ไม่มีที่ไหนทำได้เหมือนตากลาง วัฒนธรรมกินได้จริงๆ หลวงพ่อไปงานพระธาตุเคี้ยวแก้วที่ประเทศศรีลังกา ช้างเขาสามสิบเจ็ดเชือก ช้างทุกเชือกใส่ใส่ปลอกทั้งสี่ขา เดินแต่ใช้ผ้าคลุมไม่ให้คนมองเห็น แล้วก็หลอดไฟประพริบเหมือนไฟโลงศพบ้านเรานะ ใส่แบตเตอรี่เล็กไว้ คนก็มองที่นู่น ที่ไฟกระพริบ ไม่ได้ฟังข้างล่างไม่รู้ข้างล่างเพราะเขาใช้ผ้าคลุมลากดินไปกระลาดยาง แต่ถ้าฟังเป็นได้ยินเสียงโซ่มันดังอยู่ และสังเกตจากขาช้างมันเดิน